สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมแล้วก็มาถึงวันที่หลายๆคนรอคอยลอยคอนะนั่นคือการแจก ไอ ดี เอ่อของคุณลำนะไม่แน่ใจน่าจะอ่านว่าลำเลยนะเนี่ย อาร์ ยู เอ็ม ลำก็พลังอยู่ที่เกือบเจ็ดล้านหกนั่นเองนะ วี ไอ พี อยู่ที่ วี ไอ พี เจ็ด แล้วก็ตัวละครดุๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตตัวละครนิดนึงมาตอนนี้อยู่ที่อันดับหกนะก็พลัง พลังอยู่ที่เจ็ดเอ่อเกือบเจ็ดล้านหกอันดับหนึ่งอยู่ที่เก้าล้านห้าอันดับอยู่ที่อันดับหกนะก็นี่ของอะไรมีประมาณนี้ตัวละครนะจัดไปจุกๆเลยซันหนุ่ม ห้าดาวรูนแดงครบแล้วก็อุปกรณ์อะไรพวกนี้นี่ อ่ะโซอะไรประมาณนี้เนลม้านี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เด็ดๆเลยก็คือจะเป็นทางด้านของซุยฟงปลุกตื่นด้วยนะปลุกตื่นด้วยเอามาแจกครับฮัลโหลโอ้โหเจ้าของ ไอ ดี นี้แบบเลิกเล่นแล้วแบบใจปั้มจัดๆนะเออก็อย่างที่ว่าเนาะแบบถ้าใครเลิกเล่นแล้วแล้ว ไอ ดี อย่างเงี้ยถ้าเราไม่เล่นอย่างเงี้ยมันก็ถ้าจะปล่อยทิ้งไว้มันก็ศูนย์เนาะเอามาแจกให้คนอื่นๆแหละมันก็ถือว่าโอเคกว่านะถ้าเราคิดจะเลิกเล่นแล้วอะโอเคนี่จะเป็นประมาณนี้เลยก็ไปปั้นเพิ่มเอาเองแล้วกันนะมาชิรายุกินี่หกดาวจุกๆไป เนลคริสต์มาสนี่ สี่ดาวปลุกตื่นเนมฮาโลวีนสี่ดาวปลุกตื่นนี่ โยริจิ งินอะไรพวกนี้นะตัวละครมีแบบว่าเยอะมากตัวละครมีหนึ่งร้อยสิบสามตัวนั่นเองนะที่ขาดไปจะขาดคิราซัมเมอร์อ่าฮาริเบลท่องเที่ยวแล้วก็ อืม แล้วก็โทชิโร่ รอยัลพาร์ที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็จะเป็นทางด้านของวอลเลอร์ไวท์กับดอนโนนี่ก็จะขาดอยู่แค่ประมาณนี้นะถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆส่วนโซตัวละครก็อ่าส่วนโซเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างพอพอตัวอยู่นะเดี๋ยวดูก่อน นี่โซ ก็ถือว่า ก็เยอะเยอะอะ โซทองเยอะอะเออก็ถือว่าเยอะเลยอะก็ไปปั้นต่อกันเองแล้วกันนะนี้แล้วก็โซนนี้ก็โอ้ยังขาดอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็เดี๋ยวไปทำเอาเองแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของดองบ้างนะ ของดองอ่ะมีอันนี้อยู่สิบสี่กว่ากล่องอ่ะอันนี้เก้าสิบเจ็ดอันนี้ห้าร้อยกว่ากว่าอันนี้ห้าสิบหกอันกล่องเลือกเนลคริสต์มาสกับอ่ากิมจอสิบเจ็ดกล่อง อ่าเบียคุยะกับลูเคียสองปีเก้ากล่องโนเอลกับนินนี่หนึ่งกล่องกล่อง ยู อาร์ สา อ่าได้หนึ่งตัวแล้วก็อาวุธนี่ ก็ถือว่าค่อนข้างมีมีพอตัวสีแดงมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่อันแล้วก็ของอื่นๆนี่โทเค็นมีอยู่ห้าอ่ามีแปดสิบสี่โทเค็นฟ้ามีห้าสิบหกอันนี้มีห้าสิบเอ็ด อ่ายา เอ็กซ์ พี มีอยู่ สี่หมื่น กว่าๆนะอัพเวลได้แบบเยอะมากแต่ว่าน่าจะขาดทองแหละเออตัวละครเสร็จตัวละครอะไรมีประมาณนี้นี่แล้วก็ของอื่นๆจิปาถะเล็กๆน้อยๆนี่มีกล่องอ่ากล่องรูนแดงอยู่หนึ่งกล่องนะแล้วก็ มาหอคอย หอคอยเลเวลสิบห้า สิบสี่ ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบ ประมาณนี้ มา ไฟล์ตัวละครตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน กว่าๆนะ ก็เขาพยายามอัพไล่ตัวละครนั่นแหละ ก็นี่แหละ ทำใครได้ดีไปก็ทำให้ดีต่อไปแล้วกันนะสำหรับไอ้นี้นี้ โอเค แล้วก็อาวุธวิญญาณตอนนี้ก็น่าจะเหลืออยู่หลายอันอยู่นะ ก็พยายามอัพอันที่เราคิดว่ามันจะมีประโยชน์นะ ก็เวลาจะเลือกอัพเนี่ย กดดูแต่ละอันเนี่ย กดดูแต่ละอันก่อน แล้วก็มากดดูตรงนี้ว่าอัพสายไหนแล้วมันได้อะไรเนี่ย อย่างเนี้ยสายโจมตีได้ความแกร่งเอฟเฟกต์ สายป้องกันได้ลดเอฟเฟกต์ สายทักษะได้ลดเอฟเฟกต์กับความแข็งเอฟเฟกต์ แล้วก็มาดูอันอื่นว่ามันคุ้มกว่าไหมเนี่ย อัตราทะลวง อัตราต้านคี อัตราทะลวง อัตราต้านคีอย่างเงี้ย มาดูแล้วก็เปรียบเทียบนะว่าไหนมันดีสุดนะ ก็เลือกอัพอันนั้นไปก่อนสำหรับอันนี้นะ โอเค ส่วนเซิร์ฟนี้ออกก็ยังเป็นตู้ ตู้นี้อยู่ ยังเป็นตู้ใหม่อยู่ โอเค นี่ Royal Pass โทชิโร่ ก็ไปจัดเอาเองแล้วกันหน้านี้ แล้วก็รายเดือนเหลือปะ สิทธิ์อันนี้ไม่เหลือ Royal Pass ยังไม่ได้เติม บัตรรายเดือนก็ไปจัดเพิ่มได้อันนี้ โอเค ของมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูหอคอย หอคอย หอหลักอยู่ที่หกร้อยยี่สิบ น่าจะโดนเปิดก่อน อ่า นี่โดนเปิดก่อนทั้งทีม แล้วก็หอรองอยู่ โอ้ หอรองก็อยู่สูงอยู่นะ สองร้อยกว่าๆหมดเลย สองร้อย อันนี้สองร้อยยี่สิบ อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบ อันนี้สองสามหนึ่ง อันนี้อยู่สองร้อยสิบ โอเค จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะกด ให้นิดนึง เพราะนี่มันต้องใช้เวลาหน่อย โอเค มาแล้วก็เดี๋ยวดูอารีนา อารีนาอยู่ที่ประมาณอันดับเก้านะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ ถือว่าโอเคเลย ถือว่าอยู่ เอาเป็นว่ามันเป็น ไอ ดี top สิบ นะ ไอ ดี top สิบ เลยนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคมาก ผมอยากดูว่ามันมี มันมีอุนพาร์ทอยู่ใช่ไหม แต่ว่า เขาได้เติมหรือเปล่า อุนพาร์ท เดี๋ยวดูก่อน อุนพาร์ทไม่น่าจะได้เติมนะ อุนพาร์ทไม่ได้เติม อันนี้ก็ค่อนข้างเสียดายหน่อยนะ เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้าง โอ พี มากสำหรับตัวนี้ ก็นั่นแหละ ไว้มีโอกาสคุณค่อยไปหาเติมเอาเองแล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาทำการ อ่า อันนี้คงไม่มีอะไรแล้ว กิว อ่ะ เดี๋ยวดูกิว กิวน่าจะเป็นกิวอันดับหนึ่งแหละ เพราะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ อาจจะสักสิบนาทีหรืออาจจะไม่ถึงสิบนาทีนะ จะพยายามประมาณนั้น เอ่อ หน่วยอยู่หน่วยอันดับหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้ ก็เนี่ยแหละ มีประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี คร่าวๆมา เดี๋ยวเราไปเริ่มการ อ่า สุ่ม ไอ ดี กันเลย เดี๋ยวขอสลับจอแป๊บนึงนะ โอเค มาอยู่กันหน้าจอกับ อ่า ปกที่ผมบอกว่าจะแจกนะ จะเป็นอันนี้ ตอนแรกมันยังเป็นพลัง เจ็ดจุดห้า ตอนนี้เป็น เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า นะ ก็ถือว่าเพิ่มมาอีกระดับหนึ่งละ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันก่อน อย่างที่บอกไปข้างต้น ก็ถ้าตัวเลขไหนซ้ำ ถ้าตัวเลขไหนซ้ำ เราจะให้คนที่ได้คนแรกนะ เออ จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอไล่ตัวเลขก่อน เพราะบางคนมันมีเลขโดดไปโดดมานะ แต่ว่ามันก็โดดใน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังพอรับได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนรอบที่แล้ว ที่แบบโดดไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ยังมีแบบว่าโดดนิดๆหน่อยๆ โอเคมา เดี๋ยวไล่ดูก่อน มีเลขสอง สอง ไอ้เหี้ยมาถึงก็มีเลขสองเลยแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้เหี้ยเลขสอง สี่คนอะไรของพวกมึงเนี่ย เลขสอง สี่คน สี่ เอ่อ สาม โอเค หนึ่งยังไม่มีนะ นี่นี่อันนี้หนึ่ง มีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว สี่มีอยู่สองคนอีกนะ เลขห้า อ่ะ หก แปด เก้า สิบ เก้า มีสองคน สิบเอ็ด สิบสอง ไอ้เหี้ย สิบสอง เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ไปเจ็ดสิบห้าเลยคืออะไรเนี่ย เลขห้า อย่างอันนี้ อันนี้ผมกดเป็น อ่า ใหม่สุดนะ ใหม่ล่าสุด เพราะฉะนั้นแล้วคนที่โพสต์ก่อน คนที่เม้นก่อน มันจะอยู่ล่างสุดนี่ คนนี้ เราจะไล่ดูตั้งแต่คนล่างสุดนะ ก็ถ้าสมมติเราสุ่มได้เลขสองเนี่ย อ่ะ คนล่างสุดเนี่ยก็ได้ไป เพราะเขาโพสต์ก่อน อย่างที่เคยบอกไปว่า อ่า ถ้าเลขซ้ำคนที่โพสต์ก่อน เราจะให้สิทธิ์คนนั้นนะ เพราะว่าเขามาก่อนนะ โอเค จะเป็นประมาณนี้ ก็ เอ่อ เมื่อกี้มันถึงไหนแล้วนะ สิบกว่าๆ แล้วก็ไปเจ็ดสิบห้าใช่ไหม อ่า ตอนนี้เจ็ดสิบห้าสูงสุด เอ่อ มีเจ็ดสิบห้า อันนี้มีหกสิบหก เจ็ดสิบห้าสูงสุด เจ็ดสิบห้า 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 อ่า เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวขอดูแม็กเลขก่อนนะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด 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 อ่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด ซ้ำ เก้าสิบเก้า นี่ก็เก้าสิบเก้าเหมือนกัน เก้าสิบเก้า สองคนอีก ร้อย ร้อยหนึ่ง ห้าร้อยกว่าไอชิบหาย ไอ้นิคฮาวลี่ <laughs> คุยกันในเฟซส่วนตัวบ่อยมากนะ แต่มึงก็เลขโดดไปแบบโดดไกลจัดเลย ร้อย ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันจะมีถึงร้อยแล้วก็ร้อยหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นร้อยสองนะ เดี๋ยวไอ้นิคฮาวลี่นี่เอาเป็นเลขถัดไปจากคนอื่น เลขสุดท้ายแล้วกัน อ่า นี่หนึ่ง เอ้ย แต่ว่าหนึ่งมีแล้วนะ ร้อยหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบห้า ไอ้พวกส้นตีน ไอ้นิคฮาวลี่เท่าไหร่นะ อ่า ไอ้นิคอยู่ไหนวะเนี่ย ไหนวะ กดเลื่อนเลยปะนี่ เอ่อ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มึงห้าหกเจ็ด ไอ้ห้าห้าห้า อ่า หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า อ่า ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามห้า ร้อยสามหก ร้อยสามเจ็ด ร้อยสี่เจ็ด ร้อยห้าเอ็ด นี่ร้อยสี่แปด ร้อยห้าเอ็ด ร้อยห้าสี่ ร้อยห้าห้า ร้อยห้าหก ไอ้เหี้ยร้อยห้าหกแล้วไปสองร้อยกว่าแล้วของพวกมึงเนี่ยฮัลโหล ร้อยห้าหกอ่าแล้วก็ตอนนี้มีเกินร้อยห้าหกมาสี่คนเนาะ สองหกหก อ่ะเดี๋ยวร้อยห้าหกก่อนร้อยห้าหกแล้วก็บวกเพิ่มอีกสี่ตัวนะร้อยห้าหกร้อยหกหกร้อยหกแปด ร้อยหกแปดแล้วบวกไปอีกสี่ ร้อยหกแปดร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเอ็ดร้อยเจ็ดเอ็ดบวกไปอีกสี่ เอ่อแล้วคนนี้ผมติดตามมานานแล้วคุณเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดแต่ว่าไม่มีตัวเลข แต่ละตัวเอ่อจะปั้นได้แต่ละตัวอย่างครับผม มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเลยอยู่ ที่มันอ่อนอยู่ ครับ เอ่อร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบวกไปอีกสี่นะร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไม่ใส่ตัวเลขไม่ใส่ตัวเลข ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วบวกไปอีกสี่ตัวเลขนะร้อยเจ็ดสิบสอง เราจะเอาหนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบสองนะถ้าอ่ะเดี๋ยวหนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็บวกไปอีกสี่เป็นร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเอาเป็นตัวเลขที่พวกคุณพิมพ์กันส่วนอีกสี่คนที่มันพิมพ์เลขโดดมาเนี่ยก็จะให้เรียงตามหมายเลขนะก็เริ่มจากใครที่มันพิมพ์เลขน้อยสุดก็จะให้อยู่ร้อยเจ็ดสิบสามรองลงมาก็ร้อยเจ็ดสิบสี่รองลงมาก็ร้อยเจ็ดสิบห้ารองลงมาก็ร้อยเจ็ดสิบหกพอเข้าใจอยู่เนาะโอเคมา เดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่งอ่าสุ่มเลข พิมพ์กันแบบสดๆเลยเรียวๆไปเว็บเดิมนะอันนี้เท่าไหร่นะร้อยเจ็ดสิบสองแล้วบวกไปอีกสี่เป็นร้อยเจ็ดสิบหกโอเค อ่าหนึ่งถึงร้อยเจ็ดสิบหก รอบหน้านะ ขอความกรุณา พิมพ์ให้มันต่อกันหน่อยนะ เพราะว่าแบบเนี้ยมัน ปวดหัวนะ มันดูยากอ่ะเออพวกคุณก็ช่วยกันพิมพ์ให้มันต่อต่อกันหน่อยแล้วกันนะโอเคอันนี้แสดงค่าไม่ซ้ำกันโอเคอันนี้ไม่ต้องอยู่แล้วเพราะเราสุ่มแค่เลขเดียวนะอ่ะเดี๋ยวจะ อ่าเดี๋ยวนะแสดงผลไม่ซ้ำกันแสดงผลทั้งหมด แรนดอมโอเคเดี๋ยวคนจะหาว่าเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าเราล็อกเลขหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพูดยาวๆเดี๋ยวจะพูดยาวๆเลยแบบไม่ตัดนะตอนเนี้ยเดี๋ยวจะพูดยาวๆแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มเลขให้มันแรนดอมสักสามทีก่อนแล้วก็เดี๋ยวครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะมาทำการสุ่มจริงกันนะอันนี้เดี๋ยวสุ่มให้ดูก่อนว่าเราไม่ได้ล็อกนะโอเคมาปั๊บเลขแรกเข้าไปเลขแรกแปดสิบเจ็ดเลขสองเลขสองร้อยยี่สิบสองเลขสามเจ็ดสิบสี่มาอันนี้เอาเลขจริงเลยนะอันนี้ผมพูดมาแบบไม่ได้หยุดเลยนะเพื่อจะได้เป็นความเรียวแล้วก็แบบเวลาถ้าเผื่อใครบอกว่าเราตัดคลิปเนี่ยมันจะได้แบบลำบากลำบากหน่อยพวกคุณน่าจะหาจุดสังเกตได้โอเคมาตอนนี้จะหมดลมหายใจแล้วเนี่ยโอเคมามาเลขสุ่มรางวัลมาใครอยากได้อะไรก็สาธุเก้าเก้าไว้แล้วกัน <laughs> โอเคมาจัดไปหนึ่งสองสามปั๊บสองตัว เก้าสิบสอง เดี๋ยวไปดูก่อน เก้าสิบสอง มีหรือเปล่า เก้าสิบสอง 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 มันจะมีเปล่าเนี่ย เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เนี่ยนะ เก้าสิบสอง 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 เก้าสอง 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 เลขเก้าเหมือนจะไม่ค่อยมีเลยอะ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง เนี่ยพวกเวลาพวกคุณทำมาอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากผมหน่อยนะ เพราะมันเลขไม่ได้เรียงอะ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด ไอ้เหี้ย เก้าสิบเอ็ด ไอ้สัตว์เรียเกือบ อ่า เก้าสิบเอ็ด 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 เก้าสิบเก้า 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 เก้าสิบสอง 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 เก้าสอง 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 เก้าแปด มีเก้าเอ็ดเมื่อกี้ใกล้เคียงสุดละ เก้าสอง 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 นี่เราเลื่อนแบบเรียวๆเลยนะ แล้วพยายามกวาดสายตาดูด้วย เพราะว่าผมเลื่อนช้านะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะดูได้ทั่วอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วง ไม่น่าจะพลาดอยู่แล้ว เก้าสิบสอง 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 เก้าสอง เก้าสอง เห็นไหม เวลาอย่างเงี้ยมันลำบากนะเว้ย มึงไม่เรียงกันนะ ฮัลโหล เก้าสิบสอง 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 ไม่มีเดี๋ยวนะ ผมขอ อ๋อ อันนี้มันใช้ Ctrl I ได้ป่ะ ใช้ Ctrl I พิมพ์หาไม่ได้นี่ โอเค ช่างมัน เก้าสิบสอง ไม่มีนะ อ่ะ สุ่มใหม่มา จัดไป สามสาม มีป่ะ สามสาม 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 มียี่สิบสอง สามสิบสาม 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 สามสาม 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 อยู่ไหนวะ มีปะเนี่ย สามเจ็ด สามสาม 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 เอ้ย รอบหน้านะ ขอความกรุณาพิมพ์เลขต่อกันหน่อยนะ สามสิบสาม สามสิบสาม สามสาม สามสาม เอ้ยหนอ สามสาม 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 เนี่ย แล้วดูอย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้เลยนะว่าเลขไหนมันนี่แล้วด้วย เวลาแบบรอบหน้า เวลาสามสามไม่มีเนี่ย แล้วก็พิมพ์เลขใหม่เนี่ย เออ กูก็ต้องไอ้นี่ชิบหาย สามสิบสาม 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 อ๋อ นี่นี่นี่ ใช่ไหมนี่นะ สามสิบสาม นี่คุณ อ่า ธรรมรัตน์อุ่นแก้วนี่นะ คนนี้คือคนได้รางวัลนะครับผม โอเค นึกว่าจะไม่ได้ซะละ อ่า ต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ ต้องพิมพ์ เราควรพิมพ์ว่า ขอแสดง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมได้รับ ไอ ดี รอชมคลิป อ่า ช่วงมืด มืด มืด ไม่ต้องก็ได้นะเนี่ย เรา เราพิมพ์แค่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้รับ ไอ ดี นี้ไป ป่ะแค่นี้พอสามสิบสามคุณธรรมรัตน์ เดี๋ยวเอ่ออันนี้มันกดเดี๋ยวนะผม กด ไอ้อันนี้มันทักไม่ได้อะ ก็ อ่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ขอกดก่อนใหม่ล่าสุดปั๊บอ่ะคนเนี้ยนะคุณธรรมรัตน์อุ่นแก้วนะก็ ถ้า ให้ติดต่อผมมาในภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะให้ติดต่อภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณธรรมรัตน์อุ่นแก้วคนนี้นะ มันติดต่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะคืออะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เอ่อเนี่ยมันติดต่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะมันไม่มีเหี้ยอะไรขึ้นให้ติดต่อเลยอ่ะ ก็เนี่ยแหละถ้าเป็นคนนี้ก็เดี๋ยวไอ้นี่มาอีกทีนึงแล้วกันนะ นั่นแหละประมาณนี้เจ้าของคนรับ ไอ ดี ไปก็นั่นแหละครับขอแสดงความยินดีด้วยถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ติดต่อมาก็เดี๋ยวค่อยมาแจกใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะเพราะว่ามัน ไม่รู้อ่ะมันติดต่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปแจก ไอ ดี ของคุณคุณคุณอะไรวะจำชื่อคุณไม่ได้ละ คุณคุณลำนะชื่อ ไอ ดี ว่าลำไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกันนะโอเคก็ใครที่อยากอ่าใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมแจก ไอ ดี แบบนี้นะก็จะพยายามหามาให้ได้เรื่อยๆแล้วกันนะก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ hahel นะแล้วก็เพจของ hahel ของเราไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผม